เป็นการแต่งหน้าทำผมแต่งตัวนะคะ เป็นโทนสุภาพ สามารถแต่งไปขอวีซ่าก็จะเป็นการแต่งตัวแบบนี้จะเป็นการแต่งหน้าแบบนี้นะคะคอนซีลเลอร์การทาอันเนี้ยไม่ได้ทาเพื่อปกปิดรอยอะไร แต่ว่าเน้นเป็น feel แบบทำให้หน้ามันดูมีมิติ ทุกคนรู้ว่าลุ้นตอนนี้ลุ้นนะยิ่งกว่าแบบสอบเข้าอะไรต่างๆอีกอะมันแล้วแต่ดวง ถ้าพูดง่ายๆนะแต่งหน้ายังไงก็ได้ให้เป็นคนดีอะแต่งหน้าลุคคนดีอะลุคคือคนดีมากแบบ
ไม่เข้ากับตัวเองเลย
แกมาผ่าน <laughs> สาธุ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ Gamgy channel อีกเช่นเคยนะคะทุกคนวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายทำก่อนวันจริง1วันนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่ 22 สิงหาคม ซึ่งแก้มจะได้คิววีซ่าทำก็คือ 23 สิงหาคม แต่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเช้า 10 โมงคือแก้มอาจจะต้อง
ตื่นตั้งแต่7-8 โมงแล้วก็คืออาจจะไม่ได้มานั่งเมาท์มอยหรือสอนละเอียดไง
ก็เลยทำคลิปวันนี้ก่อนนะคะ เป็นแบบคลิปที่พรุ่งนี้แก้มจะแต่งตัวแบบไหนไปนะคะ ก็จะเป็นการแต่งตัวแบบนี้จะเป็นการแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ก็เรียกพูดง่ายๆก็คือเป็นการแต่งหน้าทำผมแต่งตัวนะคะ เป็นโทนสุภาพ สามารถแต่งไปขอวีซ่า คือจะไปขออะไรก็ได้ หรือจะไปแต่งพบผู้ใหญ่อะไรก็ได้ประชุมทางการอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นลุคนี้ซึ่ง before เนี่ยจะบอกเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อนหน้านึงเผื่อใครแบบอยากเห็นว่าแบบเฮ้ยก่อนแต่งก็สวยแล้วป่ะ
ก่อนแต่งก็สวยแล้วปะ
ดูจ้ะดูตรงนี้เลยประมาณนี้ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มแต่งหน้ากันแล้วก็ชุดต่างๆนานาอยากจะรู้อะไรยังไง detail ต่างๆรอดูในคลิปนี้เลยนะคะละเอียดยิบมากรวมถึงการทำผมด้วยเอาดีๆแล้วต้องผ่านด้วยนะ <laughs> สาธุอีฉันขอให้วีซ่าให้ฉันผ่านคือถ้าทำออกมาแล้วก็คือพรุ่งนี้ไม่ผ่านก็คือคลิปนี้ก็คงไม่ได้ on air เนาะประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าใครอยากดูแล้วกดไลค์ก่อนได้ไหม ชอบแล้วนะคะพร้อมแล้วไปดูกันมาค่ะทุกคนอันนี้คือเพิ่งตื่นนอนแบบสดๆร้อนๆนะคะหัวยังเหียดๆอยู่เลยเดี๋ยวเขาจะแปลงโฉมเป็นคนละคนเชื่อเลยว่าวีซ่าต้องผ่านไปบนมาแล้วด้วยนะคะล่าสุดใครอยากเห็นว่าคลิปนั้นไปบนยังไงนู่นนี่นั่นก็ไปดูกันได้นะคะถ้าจะโพสต์แล้วถ้าจะโพสต์ก่อนวิดีโอนี้ แต่งหน้าก่อนเลยนะคะก็อย่างเดิมใช้โจวีน่านะคะใช้เบอร์02วันนี้คือแก้มมองว่าวันที่เราจะไปทำวีซ่าเนี่ยหน้าเราควรแต่งแบบธรรมชาติให้มากที่สุดดูผู้ดีให้มันดูแบบหน้ามองคือสีต่างๆก็อยากให้มันเป็นโทนธรรมชาติใครที่แบบมีรอยใต้ตาหรือว่ารอยคล้ำสิวต่างๆเก็บให้เรียบเลยนะแกไม่อยากให้เหลือร่องรอยไว้เลยเว้ยวันที่ไปสัมภาษณ์อยากให้หน้าเกลี้ยง นึกคำออกแล้วอยากให้หน้าเกลี้ยงคือด้วยความที่หน้าตอนนี้แกมีความหน้าขาวขึ้นมา1เฉดเลยแหละหน้าขาวเลยก็ต้องบอกเลยว่าวิตามินซีของเราปังมากอย่าลืมไปติดตามกันได้นะคะที่อเวน่าสกินนะคะก็จะเร็วๆนี้จะออกมาแล้วแหละ ต่อมาจะใช้เป็น คอนซีลเลอร์นะคะ ต้องการให้แบบหน้ามันดูสดใสขึ้นนะคะ จะป้ายแบบเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ เหมือนเป็นการ shading หน้านะคะ เพราะตอนนี้ สีหน้าของเรามันจะมีความแบบสีเดียวกันหมดคือคอนซีลเลอร์การทาอันเนี้ยไม่ได้ทาเพื่อปกปิดรอยอะไรทั้งสิ้นเท่าไหร่ แต่ว่าเน้นเป็น feel แบบทำให้หน้ามันดูมีมิติ มี shading ออกมา แล้วมือเราไม่ต้องเปื้อนวุ่นวายนะคะ ใช้ฟองน้ำจบเลยทีเดียว ก็ก่อนมาก็มีความ fitting เสื้อผ้าหา reference ต่างๆ คือเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ยทำวีซ่าอเมริกา ไม่ใช่เหมือนทำวีซ่าอังกฤษ ไม่ใช่เหมือนทำพาสปอร์ตอะไรเลยนะ แกไปอ่านตามเพจอะค่ะ เพจที่เขาทำวีซ่าอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงซีเรียส so serious อ่ะหน้าเริ่มเนียนเห็นปะวันนี้แต่งโทนแบบชมพูผู้ดีผู้ดีหน่อยแล้วกันนะคะ จะเป็นเบอร์ 05แล้วกัน ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ มาตัวนี้จะเป็นเนื้อมูดมูทุกคน คือมันแต้มที่ตรงเนี้ยแล้วแบบทิ้งไว้ได้เลยแบบไม่ต้องรีบอะจะบอกว่ามันธรรมชาติมากๆเลยอะเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยพอเกลี่ยไปเห็นปะเนื้อมันจะไม่เป็นปืดแต่งง่ายอะค่ะ แบบใช้ง่ายถามว่าติดทนไหมก็ทนด้วยระหว่างวันก็ทนนะคะ พอเสร็จทาแป้งนะคะ ใช้เป็นแป้ง Hourglass แป้งฝุ่นทั่วไปเลย บางๆพอให้หน้าเรามีความแบบไม่ดูเปียกไม่ดูแฉะค่ะ ให้มันดูแบบ matte ขึ้นมา ไม่ใช่แบบไปเหงื่อโซกหน้าแฉะ คือเขาจะไม่ได้มองว่าฉ่ำวาวไง เขาจะมองว่าแบบวิโรคอะไรมาหรือเปล่าทำอะไรความผิดมาหรือเปล่าทำไมเหงื่อแตกอะไรเงี้ยไปใช้อย่างนั้นไป ก็เลยคิดว่าเราไปแบบหน้า matte so serious จำไว้คลิปวิดีโอนี้ so serious พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆหน้าก็จะแบบมีความแบบเริ่ม matte เริ่มเนียนเห็นปะเนียนเลยตอนเนี้ย คิ้ววันนี้เนี่ยไม่อยากให้คมแบบขนาดนั้นอะในมุมมองของแก้มแก้มรู้สึกว่าแก้มอยากให้ทุกคนแต่งหน้าให้มันดูแบบหน้ามองอะดูธรรมชาติเข้ากับหน้าตาของเราเองอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันเปลี่ยนหน้าตัวเองเกินไปเพราะว่าคุณก็จะแบบ เทียบอะแล้วแบบ ของคุณหรืออะไรเงี้ยอยากให้มันมีเค้าโครงเดิมนะคะก็จะใช้เป็นเคนโบตัวนี้นะคะเราก็ไล่ตามขนคิ้วตัวเองไปได้เลยทุกคนรู้ป่ะลุ้นตอนนี้ลุ้นนะยิ่งกว่าแบบสอบเข้าอะไรต่างๆอีกอะหลายๆคนอะบอกว่ามันแล้วแต่ดวงต่อให้เราแบบ
มีหน้าที่การงานดีหรือว่ามีคนติดตามเยอะหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เป็นผลเท่าไหร่อะสุดท้ายแล้วก็
ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยอะแล้วมันก็ต้องโลกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดง่ายๆนะแต่งหน้ายังไงก็ได้ให้เป็นคนดีอะแต่งหน้าลุคคนดีอะคือไม่ใช่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าเราต้อง present การแต่งหน้าออกมาให้คนได้เห็นสุดๆว่าแบบเห็นแล้วรู้สึกเป็นคนดีเป็นโจทย์ที่ยากเลยสำหรับแก้ม <laughs> คิ้วเสร็จใช่ไหมปัดขนคิ้วด้วยนะคะเพราะว่าเน้นธรรมชาติก็ให้มันอ่อนสีน้ำตาลใช้ของแคนเมคตัวนี้ ทาตาวันนี้ใช้นี่พก palette นี้มาเลยนะคะ ของ Charlotte Tilbury คือกะว่าแบบใช้แล้วต้องผ่านอะ <laughs> คือโทนสีนะแก้มพยายามหยิบโทนสีให้มันมีความแบบเห็นปะธรรมชาติ หรือถ้าใครแบบว่าไม่มีแบรนด์นี้นะคะ ก็จะมีหลายแบรนด์อยู่เดี๋ยวแก้มแนะนำ TCE อันนี้ก็ได้นะคะนี่ TCE สีแบบโทนธรรมชาติ หรือจะเป็นของโจวีน่าก็ผ่านนะคะ ตัวนั้นก็จะมีความธรรมชาติเลย แต่ว่าแก้มไม่ได้พกมานะ เพราะว่ามันหมดไปแล้วอะแต่ว่าตาเนี่ยเรามีความแบบอมชมพูหน่อยหนึ่งไปแล้วเห็นปะล่ะเติมอีกนิดนึงก็ได้ไม่ว่าอะไร ก็เนี่ย05เหมือนเดิม ธรรมชาติธรรมชาติ ตาเนี่ยแก้มแนะนำให้ใช้กับนิ้วนะคะ สีเขาจะแบบมันจะเกาะอยู่บนนี้เลยเว้ย แล้วแบบมันจะเป็นมูดมูดเห็นปะ ก่อนจะไปทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างขอ contour จมูกก่อนลืมต้องหา reference การแต่งหน้าเลยนะเว้ย แก้มแบบทำการบ้านหนักมาก ออกมาคือไม่ผ่านนี่แบบคลิปนี้ก็คือแบบ <laughs> หยุด on air เศร้าเลยนะ นะจมูกก็มาแล้ว ทีนี้นะคะ contour กรอบหน้านิดนึงอย่างที่บอกพยายามให้ดูมีแบบมีมิติอะค่ะ ทุกคนก็เวลา contour นี้ก็วางแล้วก็วนๆตรงเนี้ยเพื่อให้หน้ามันมีกรอบร่องแก้มตรงนี้หน่อยนึงอะค่ะ แล้วก็เก็บกรอบหน้าให้ชัดตามบริเวณข้างใต้ ต่อมาก็มาต่อกันที่ตาให้ไม่เสร็จชมพูอมส้มตรงนี้นะคะนี่ ต่อมานะคะ เราก็ประดับขนตาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะปัดมัสคาร่า วันนี้ใช้ของ Hourglass ไปก่อนเพราะว่าของโจวีน่ายังไม่วางขายนะเดี๋ยวทุกคนไปหาซื้อกันไม่ได้ โอ้ยนกเธอนกสวยมากเลยอะ นกบินมาสวยมากดูดิ เนี่ย
นกพิราบ
ทำไมอะ
ที่สวย
<laughs> ทีนี้นะคะหาแบบไฮไลท์หัวตาค่ะเพื่อนๆ จริงๆอ่ะใช้ใน palette ก็ได้นะ palette ตรงเนี้ยที่มันมีแบบสีสว่างสุดอ่ะฝั่งเนี้ยใช้กับนิ้วก้อยจุ่มเข้าไปนี่จุ่มไปอย่างงี้ แล้วก็นำมาไฮไลท์หัวตา คือเสมือนว่าเราแบบนอนอิ่มเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญเลย ตาจะดูสดใสนอนอิ่ม พอเสร็จใช่ไหมเราต้องปัดแก้มต่อ คือต่อให้เราแบบมีแก้มที่เราทาลิปไปแล้วใช่ป่ะแต่ว่าแก้มคิดว่าถ้าเราปัดแก้มอีกหน่อยนึงจะดีนะคะ ปัดไปเลย แต่เวลาปัดเนี่ยพยายามปัดเบาๆอย่าให้เป็นปื้ดนะเด็ดขาดเลยนะ ใช้ข้อมือตวัดเอา จริงๆวนหน้าผากนิดนึงนะคะ ตรงนี้แล้วก็ปลายคางหน่อยนึง ให้มันลิงก์กัน ไฮไลท์แก้ม present ตัวนี้มากเลยชอบมากชอบมากๆนะคะ ของแบรนด์ Rare Beauty เคยรีวิวไปแล้วทุกวันนี้ใช้อยู่ทุกวันเลยชอบมาก ไปนั่งกินตรงนู้นก็เห็นอยู่ดี เธอ สวัสดีเพื่อนๆเร็ว ย้ายไปทำไม ไม่มีประโยชน์ ทุกคนต่อมาก็ทาลิปนะคะ เอาเบอร์05ไปยืนพื้นก่อน สีสุภาพมากเบอร์เนี้ย เรียกว่าทาเป็นแบบว่าเป็นเบสไปก่อนเลยเบอร์นี้นะคะ เป็นแบบชมพูสุภาพเราเรื่อผู้ดี อ๋อ แล้วก็ลืมบอกว่าจะใช้ 3CE ตัวนี้นะคะ ทาหัวตาอีกนิดนึงด้วย ให้มันแบบมีความวิงวิงเกิดขึ้น น้องก็จะเป็นแบบกากเพชรอะ เห็นไหมคะ มันจะแบบ ติ๊ดๆตรงนี้ จริงๆแล้วแค่นี้ก็คือหน้าคนดีแล้วนะ เนี่ย แต่ถ้าใครแบบรู้สึกแบบไม่มั่นใจอยากให้เห็นสีอีกก็เติมเบอร์08เข้าไป เห็นไหมคะ finish look คือสวยมาก ลืมบอกว่าจะให้ดูอายไลเนอร์กับไม่กรีดกับกรีดใช่ไหม คือแก้มอะคิดว่าแก้มจะไม่กรีดนะพรุ่งนี้ คือถามว่ากรีดอายไลเนอร์แล้วตาเป็นยังไงหรอ คือมันจะดูสวยค่ะทุกคน แต่ว่าดูแล้วแบบอาจจะดูดุนิดนึง คือสำหรับคนที่มีตาโตอย่างแก้มอยู่แล้วใช่ปะถ้ากรีดอายไลเนอร์เข้าไปมันจะดูแบบตาดุ แต่ใช้เป็นเทคนิคนี้ได้นะคะ ก็เป็นกรีดเป็น inner liner แทนละกัน ข้างในตา ประมาณนี้พอทีนี้ชุดเตรียมมาเป็นชุดเดียวเลยนะคะ ไม่มีสำรองอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราทำการบ้านมาแล้วว่าชุดเนี่ยจะต้องแต่งแบบนี้เท่านั้น ก็คือจะเป็นชุดสูทนะคะ แล้วก็จะเป็นสีสุภาพก็คือเป็นสีน้ำตาล จะใส่ด้านในเป็นเชิ้ตขาว แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปรีดก่อน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนดูก่อนว่ามันจะเป็นโทนยังไงนะคะ แบบสุภาพมาก แล้วก็เป็นสูทตัวนี้ เดี๋ยวแก้มจะไปแต่งให้ทุกคนดูกัน เดี๋ยวไปใส่ก่อน ก็นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้เลย แล้วก็เป็นกางเกงข้างล่าง กางเกงก็จะเป็นแบบทรงยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นแบบเอวสูงกับเสื้อเชิ้ตตัวนี้ พอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมีสูทคลุมตัวนี้เลย จากร้าน Hamburger Studio นะคะ ตัวนี้คือชอบมากใส่บ่อยมากจริงๆ แล้วมัน mix and match ได้กับหลาย ๆ ชุดเลย ตัวข้างในก็เป็นของแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันนะคะ ทั้งชุดนี้คือของเขาหมดเลย เชิ้ตด้านในอ่ะบางตัวปกมันใหญ่มาก มันแบบจริงจังมากเลยอย่างงี้ใช่ปะมันดูแบบไปประชุมเกินอ่ะ แล้วก็จะไม่ติดกระดุมโดดด้านบนด้วยนะ รู้สึกว่ามันดูเป็นทางการไปอย่างที่บอกเนาะ ทีนี้นะคะ เราจะใส่พวก accessory เข้าไป ตุ้มหู Dior อย่างเดียวพอ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลย รุ่นตัวโปรดที่ฉันเคยรีวิวไปแล้ว เห็นไหม ไม่ต้องใส่สร้อยค่ะทุกคน เชื่อแก้มมันเยอะไป แต่หน้าตอนนี้ดูเป็นคนดีจริงๆอะ ทีนี้นะคะผมเนี่ยแก้มก็จะติด hairpiece ไป อันนี้ก็จาก hairpiece by หลับปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวขึ้น IG ให้ บางคนเนี่ยไม่ได้อยากจะผมยาวไง แต่แค่อยากผมหนาอะไรเงี้ย อย่างแก้มเนี้ย คือแก้มมาต่อผมมาสมัยก่อนใช่ไหม ผมจะมีความแบบขึ้นมาไม่สม่ำเสมอกันข้างๆเงี้ย มันจะบางๆ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะดูแบบ มันจะดูเท่ไปนิดนึง แก้มก็เลยแบบอยากให้มันดูหวานนะคะ ก็เลยติดผมเปิดข้างๆขึ้น เอาแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องมีอะไรมาก แล้วก็แปะแปะเข้าไป ให้มันเกี่ยวกับผม ง่ายมากนะคะ ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ เพราะว่าชอบมากจริงมัน ชีวิตจะง่าย ดึงข้างบนออก เราอาจจะหนีบนะคะ เพื่อให้น้องเขาเข้ากันอีกนิดนึงได้เลยนะ แต่ว่าอย่างวันนี้แก้มหนีบมาแล้วระดับหนึ่งแล้วนะเมื่อวานเนาะ ก็จะเหน็บหูข้างหนึ่งนะคะ ชอบเหน็บ เห็นไหม เป็นคนดีมาก ลุคคือคนดีมากแบบ
ไม่เข้ากับตัวเองเลย
สวัสดีค่ะ อ่ะซ้อมตาปากคิ้วไฮไลท์ต่างๆ ปัดแก้ม เข้ามากลงตัวสุดๆ หน้าคนดีมากจริง ก็คือเราไปในลุคที่แบบมีหน้าที่การงานดีมีอะไรดี เราก็แต่งตัวดีๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าภาพลักษณ์ต่างๆ ก็ต้องอยู่ที่สิ่งแรกที่เขาเห็นเรานั่นแหละนะคะ ทุกคนเห็นปะหน้าดูเป็นนางเอกมากๆเลยดิฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าแบบอีใครรู้นางเอก สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำการแต่งหน้าการทำผมการแต่งตัว จะแต่งลุคนี้นะคะ ไปทำวีซ่าอังกฤษวีซ่าอเมริกาหรือวีซ่าที่ไหนอ่ะก็ได้เลยนะคะเพราะแก้มมั่นใจว่าลุคนี้เนี่ยแต่งออกไปเนี่ยแก้มว่าผ่าน <laughs> สาธุเห็นไหมเรียบน้อย เรียบแต่โก้หรูแต่แพงไม่ใช่เรียบแต่น้อยอะไรวะเรียบน้อยอุ้ยช่างแม่งแล้วก็เล็บต้องสีขาวเห็นปะนี่ไปทำเล็บมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะ
เพราะสมัยก่อนมันเป็นสีชมพูสีฟ้ามันก็แบบอยากให้มันดูสุภาพที่สุด
ก็เป็นสีขาวไปเลยจบ ลงทุนแล้วนะคะ ต้องผ่านนะคะ ท่านตม.สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ vlog ใครอยากรู้ว่าเจอคำถามอะไรอยู่เป็นยังไงบรรยากาศแบบไหนเจออะไรบ้างไงก็รอดู vlog กันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย